เพื่อนๆค่ะวันนี้สุพามากินข้าวที่บ้านย่าค่ะ
ส่วนโปรโมชั่นก็มีเรื่องของการปรับขึ้นราคาห้องพักนะ
วันนี้อาหารอร่อยมากเลยนะคะ
ปีนี้มีคนโพสต์แค่เพียงคนเดียวหรือไม่กี่คนแล้วก็แชร์ต่อๆกัน
น้ำพริกปลาร้าค่ะน้ำพริกปลาร้านะคะอาหารจานเด็ดของสูตรนะคะของชอบค่ะ
ช่วงนี้ทางสมาคมจะทำหนังสือแจ้งไปยังโรงแรมต่างๆเพื่อขอความร่วมมือแล้วก็ย้ำในเรื่องการกำหนดราคาห้องพักไม่แพงเกินจริงนะครับ
มากินข้าวที่บ้านย่านะคะวันนี้ กินมือเลยนะคะเพื่อนๆกินมือเลยนะคะอร่อยมากเลยค่ะ
ส่วนโปรโมชั่น
ต้ม
มีผักต้มค่ะ
ต่างๆก็ขึ้นอยู่กับแต่ละโรงแรมว่าจะออกแบบอย่างไรเพื่อดึงดูด
อาหารแบบบ้านๆนะคะเพื่อนๆค่ะมี
ผัก
อะไร
ลูกค้า
แดง
อันนี้ไส้กรอก
ซึ่งลูกค้าเองก็สามารถ
ไส้กรอก
ไส้กรอกแบบไส้ไส้กรอกโคราชนะคะ
เลือกได้ ว่า
เนี่ย
ครับแล้วก็ตั้งแต่
กินกับข้าว
กินกับข้าวอร่อยนะคะมีไก่
ช่วงต้นของวันนี้นะคะมีผู้ลงทะเบียนผ่าน
จะมี
แต่
ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิลยูรับเที่ยวด้วยกัน
ปลาร้า
นี่
แล้วจำนวน
อาหารเด็ดคือปลาร้าค่ะปลาร้าต้มปลาดุกนี่นะคะอร่อย
มือกับมือติดเข่าชุยุเลย
นี่ค่ะ นี่เห็นไหมคะมือนี่มือกินกินข้าวกับมืออร่อย
ค่ะและเมื่อเวลาสิบแปดนาฬิกามีผู้ใช้สิทธิจองที่พักไปแล้ว
สูตรจะกินกับมือนี่แหละเพื่อนๆมาค่ะมากินด้วยกัน
เจ็ดหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ จากจำนวนทั้งหมดคือ ห้าล้านสิทธิ
หาย่าย่าให้ย่ากินข้าวด้วยมีย่าด้วยนะคะนั่งกินข้าวกับย่าด้วย
หรือห้าล้านห้องซึ่งหนึ่งคนจะมี ห้าสิทธิสามารถจองที่พักได้ ห้า ห้องหรือ ห้า คืนค่ะ
เอาสักห้านาทีพอ
ส่วนผู้ที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จจำนวน สองแสนคนซึ่งอาจเกิดจากการสะกดชื่อนามสกุล
นะคะนั่งกินไปเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาก็ถ่ายไว้
วันเดือนปีเกิดเลขที่บัตรประจำตัวประชาชน
นี่แหละย่า
ปั่นก็
เขา
หรือว่า
ออกไป
อร่อย
รหัสหลังบัตรผิดอันนี้สามารถลงทะเบียนใหม่ได้ในทันทีเลยนะคะ
ออกไปถึงไหนให้ข้าหอม ไปถึงไหนลูก
ช่วงนี้ไปดูบรรดาค่ายรถยนต์ต่างๆที่ออกมายอมรับเลยนะ
กินกับมือนะกินแบบธรรมชาติเรา
พอเขารู้ว่ามียาบนนางรู้รู้รู้นี่
ครับว่าปีนี้เป็นปีที่หนักหน่วงที่สุดในการทำตลาดรถยนต์หลายค่ายก็ลุ้นยอดจองรถในงานมอเตอร์โชว์หรือว่าชี้ชะตาฝ่าวิกฤตโควิด
ไหน นี่โอ้ พอเขารู้ว่ามียาไหม
สิบเก้า กันเลยทีเดียวครับ สำหรับผู้ประกอบการค่าย
ได้ยิน
กิน
รถยนต์ยี่สิบเจ็ดค่ายใน
ที่พูด
ได้ยินย่าได้ยินจ้ะก็ย่ามีเนาะก็กินข้าวกับย่า
งานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ออกมายอมรับเลยค่ะว่าหนักใจ ปีนี้ต้องฝ่าฟันโจทย์หินทั้งความหวาด
พอเขารู้หมู่เพื่อนรู้ว่ามียามา
จ้า
ผวาเรื่องของการแพร่ระบาดโรคโควิดสิบเก้า
มากินข้าวกับย่านะคะวันนี้
ภาระหนี้ครัวเรือนที่พุ่งสูงซ้ำร้ายกำลังซื้อหดนะคะก็ยากยิ่งเลยค่ะที่จะทำให้ยอดขายกระเตื้อง
มาโคราชค่ะวันนี้มาโคราชนะคะเพื่อนๆค่ะ อาหารแบบบ้านๆค่ะ อร่อยมากก็คือน้ำพริก
และยิ่งไปกว่านั้นถ้าเกิดการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้า
อยากกินแบบนี้มานานแล้ว
ระลอกสอง คาดว่าตลาดที่กำลังจะฟื้นตัวอาจจะดิ่งหนักลงไปอีกค่ะ
กินให้เพื่อนน้ำลายไหล
คือท่องเที่ยวเนี่ยผมว่า
อร่อยมากเลย
คือหนักนั้นหนัก
อืมอร่อย
ผมมองว่าคือมันจะหนักในส่วนของความไม่มั่นใจนะเพราะว่า
ไอเนี้ยหวานอะ
เรื่องของโควิด สิบเก้า เนี่ยมันเรื่องมันมันไม่ใช่เศรษฐกิจเป็นตัวตั้งมันเป็นเรื่องของ
สาลี
นี่ผักอะไรนะ
โรค
สาลี
นะซึ่งมันเป็นโรคที่มันแพร่กระจายได้ง่ายซึ่งซึ่งทำให้คนหวาดกลัวนะ
เช้าเลยต้มน้ำเต้า
เลยทำให้
ได้หมดแล้ว
คนหยุดซื้อนะเพราะความกลัวนะ
ไม่เวลาไปทำกินที่กรุงเทพมันไม่เห็นอร่อยแบบนี้เลย
ซึ่งอันนี้ต้องใช้เวลาในการที่จะสร้างความมั่นใจ
อืม
มันเป็นกับปลาร้าป่ะ
กลับมา ส่วนทางด้านของผู้จัดงานก็ประเมินนะครับว่าคนไทยได้ถอดบทเรียนจากวิกฤตเศรษฐกิจปี
นี่สุ
สองพันห้าร้อยสี่สิบและมีการวางแผนการเงินการจับจ่ายมั่นใจกำลังซื้อของคนไทยในการออกรถคันใหม่นั้นยังมีอยู่ครับ
ปั่นพริกป่นเลยแบ่งให้พี่ตุ๊กเลยแบ่งไปฝากพี่น้องหน่อยนึงตอนแรกก็จะไม่แกะให้ให้แกขนม
ปี สี่สิบ
ก็
เราส่วนที่กิจการมาทางโน้นใช่ไหม
ยังถ่ายลงได้ถ่ายลงได้ที่หวังขนมเนี่ย
ในอดีตเนี่ยมันช่วยสอนให้เราแกร่งขึ้นแล้ว
ได้ย่า
ก็ยังถ่ายได้ถ่ายได้อีกอะ
ก็ มันช่วยสอนให้เราเนี่ยมีระเบียบวินัยผมคิดว่า
ลงเฟซลงอะไรได้หมดแหละ
ตัวเลขรถยนต์นะ คงไม่ตกต่ำเหมือนที่คาดคะเนไว้
เราไม่ได้เราไม่ได้พูดหยาบคายเขาไม่กัดเราหรอก
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะเหลือแค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแหละตรงนี้นะครับเพราะคนไทยเราเนี่ย
อาหารแบบบ้านๆ
มีตังค์ แล้วก็อยู่ในอารมณ์ที่จะ ส่วนยอดจองรถงานบางกอก International Motor Show ในช่วงห้าปีที่ผ่านมา
นี่แหละอร่อย
เหมือนว่าแนวโน้มว่าจะฟื้นตัวได้ดี
เอาย่ามากินแล้วเหรอ
อิ่มแล้วก็ยายอิ่มแล้วมึงมา
เลยนะคะอย่างปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
ตุกมา
สิบกว่าวันช่วง
นั่งกินไก่มึงเล่น
เดี๋ยว
ระยะเวลา
เล่นเฉยๆแล้ว
น้ำลายใหม่แกนะ
ของการจัดงาน ยอดจองรถนั้นพุ่งแตะสี่หมื่น
คือยังมันไม่หวานไก่
ไม่เติม
สองพันแปดร้อยห้าสิบสามคัน
เติมแต่น้ำลายอย่างเดียว
ในจำนวนนี้ค่ะเป็นรถยนต์
อร่อยอร่อย
สามหมื่นหกพันห้าร้อยแปดสิบเจ็ด
ฉันเห็นต้องรสชาติ
คัน รถจักรยานยนต์ ห้าพันเก้าร้อยสิบสองคัน
พี่ตุ๊กกินน่าอร่อย
และก็ยังมียานยนต์ไฟฟ้าอีกสามร้อยห้า
อร่อยจริงๆนะเนี่ย
นั่นแหละ
สิบสี่ คัน ส่วนปีที่แล้วนะคะ แม้ว่าจะต้องเผชิญกับภาวะเศรษฐกิจโลกที่ซบเซารวมถึงวิกฤตการค้าจีน
ไม่ใช่อ่ะกินอยู่นนมันมีแต่แกงกะทิแล้วจ้าเนาะ
ไส้กรอก
สหรัฐแต่
ไหนเห็น
ไส้กรอก
ก็ยังทำยอดจองได้
แต่แมวเนี่ยไหนอ่ะ
ไส้กรอกมันเปรี้ยว
ถึงสี่หมื่นเก้าพันสองร้อยเจ็ดสิบแปดคันค่ะ
นางก็เห็นแต่มือ
ในจำนวนนี้เป็น
ฮะ
คนนี้ถ่ายตอนนี้เองเนี่ย
รถยนต์สามหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยหกสิบเก้าคัน
ตายตลอดแกกิน
รถจักรยานยนต์ ห้าพันสามร้อยสี่สิบสาม คัน
เกี่ยวเมียมเมียมเลยมึงแม่โอ้
ส่วนยานยนต์ไฟฟ้าก็ได้รับความนิยม
เดี๋ยวก็เหลือใจ
เพื่อนทุกเยอะย่า
มากขึ้นยอดจองเนี่ยพุ่งไปอยู่ที่
โอ้ยบางคนมัน
หกพันหนึ่งร้อยหกสิบหก
มันที่ว่า
คันเลยค่ะซึ่งในปีนี้นะครับเขา
กินอะไร ที่
เปิดก่อนใส่
ตั้งเป้ายอด
มี
ปาก
จองเอาไว้กลมๆที่สามหมื่น
มียูทูบด้วยนะ
เนี่ย
คัน
ไม่เห็นสักคำ
ของพี่ทำอยู่
หลายค่ายก็ยอมรับ
เห็นแต่ภูเขา
มี
ว่าไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ
ก็คน
เพราะมีการงัดกลยุทธ์ต่างๆสู้ศึกชิงส่วนแบ่งยอดจอง
มาพี่เปิดช่องยูทูบแล้วไงทุกวันนี้ทำช่องยูทูบ ไง
มัน
ทั้งของแถมยอดฮิต
ลูกแค
มีการแถมฟิลเตอร์กรองอากาศ
ดูก็แคก็ดู
ดูได้ดูไหม
ป้องกันเชื้อโรคด้วย
ลูก
แล้วก็ส่วนลดที่ให้กัน
กำลังถ่ายอยู่
ดูปักแคคักเถอะเฮ้ย
เป็นแสนบาท หรือโปรโมชั่นช่วยผ่อนรถยาวไปถึง
ใช่
ดูปักแค
มา
ปีหน้าคือเรียกได้ว่าปีนี้อำนาจต่อรองใน
คักกะเทจริงนี่
ชอบ
ตลาดนั้นเป็นของผู้ซื้ออย่างแท้จริงเลยล่ะครับ ถ้าเราดูยอดการผลิตรถยนต์ปีนี้หายไปเท่าตัวนะคะคาด
นานๆเพื่อนๆค่ะนานๆจะได้มากินข้าวแบบนี้ค่ะ ต้องกินให้
แค
ว่าจะอยู่ที่ประมาณ
สมใจ
หนึ่งล้านถึงหนึ่งล้าน
แครู้จักไหมแค
ปลาแคต้มค่ะ
สี่แสนคันส่วนยอดขายครึ่ง
ยกยกยอดให้ดูเลยรู้จัก
กรุงเทพ
ปี
ไหมแค
ไม่ค่อยได้กินมาอยู่บ้านเราได้กิน
แรกอยู่ราวหกหมื่นคันค่ะ
ยอดแค
ลดลงจากปีที่แล้ว ซึ่งผลิตได้กว่า สองล้านหนึ่งหมื่น คัน
ยอดแค
ขายไปกว่า หนึ่งล้านเจ็ดพันคันค่ะ
ไปบ้าน
ซึ่งงานบางกอก International Motor Show ปีนี้แม้จะได้รับการตอบ
ไม่ใช่แค ดอกแคนะ
ไม่อยู่กรุงเทพมันกินแต่แกงกะทิไง
รับจากผู้ประกอบการถึงยี่สิบเจ็ดราย
ใช่ป่ะย่า
แต่ก็มีค่ายดัง สอง ค่ายใหญ่
แกงกะทิน้ำพริก
ถอนตัวมาร่วมงานนะครับขณะนี้
ต้มเราไม่ค่อยได้กิน
กินกรุงเทพก็ไม่ค่อยอร่อย
จึงถือว่าเป็นนัดชี้ชะตา
อ๋อมันก็ซื้อ
เท่าไหร่
และภาพจะชัดเจนขึ้นว่าทิศทางยานยนต์ไทยจะฟื้นค่าย
ไปทั่วก็ไม่มีนี่ พริกพักน่ะ
มีย่าแต่ว่ามันไม่อร่อยเหมือนแบบที่เรากินที่นี่ไง
ผ่านวิกฤตโควิดสิบเก้าไปได้หรือต้องทนให้ยาวถึงขั้นปิดกิจการปิด
อืมนั่นเลย
นี่อร่อยอ่ะ
โรงงานกันไปครับ
น้ำพริกตลาดบ้านโคกก็อร่อยด้วย
มาดูเรื่องการเยียวยากลุ่มเปราะบางกันบ้างนะคะ วันพรุ่งนี้แล้วค่ะ กลุ่มเปราะบางทั้งเด็กแรกเกิดผู้พิการและก็ผู้สูงอายุกว่า
ไม่อยู่โน่นทุกทุกก็ทำแบบนี้เหมือนกันนั่นแหละแต่มันไม่อร่อย
หกล้านเจ็ดแสนคนจะได้รับเงินเยียวยาคนละ สามพัน บาทค่ะ โดยจะมีการโอนเงินเข้าบัญชีตั้งแต่ตีสองคืนนี้เป็นต้นไปนะครับและคาดว่าจะจ่ายได้ครบไม่เกินสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้ครับ
เอาลืมถามฟังไป อะไรคนละสามพันบาทเยียวยาใครได้
นางพัชรีอารยกุลรองปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.กล่าวถึงการจ่ายเงินเยียวยาให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด
เดี๋ยวถามพี่นิดนะพี่นิดก็ดูดิ ดูแคอีกอะ ดูยอดแค
สิบเก้า ในกลุ่มเปราะบางคนละ
โอ้ย
หนึ่งพันบาทเป็น
ยกยอดแคมันเปิด
อยู่สัก
เวลาสาม
ให้ดู
อาทิตย์หนึ่งน้ำหนักขึ้นแน่เลย
เดือนจำนวน หกล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด คนค่ะ ขณะนี้ทางพม.ได้รับการยืนยันจากทางกรมบัญชีกลางครับว่าจะเริ่มจ่ายเงินในวันพรุ่งนี้ โดยเป็นการจ่ายครั้งเดียว สามพัน บาท ให้กับผู้ที่ได้รับสิทธิทั้ง
ไส้กรอกมันเปรี้ยว
สามกลุ่ม
อันไหน
แบ่งเป็นเด็กที่ได้รับเงิน
มันข้างเกิดจ้ะ
เนี่ยเหรอ
อุดหนุนเด็กแรกเกิดจำนวนกว่า หนึ่งล้านสามแสนคน
สูงอายุ
มีกลุ่มผู้สูงอายุที่ได้รับเบี้ยผู้สูงอายุจำนวนกว่า สี่ล้านห้าหมื่นคน อีกกลุ่มเป็นคนพิการที่มีบัตรประจำตัวคนพิการ
กินแบบไฮโซไม่ได้ละวันนี้ต้องกินแบบ
จำนวนกว่า
บ้านๆละ
หนึ่งล้านสามแสนคน โดยทั้งหมดนั้นจะต้องไม่เคยได้รับเงินเยียวยาใดๆมาก่อนนะครับ
ได้เงินห้าพันกับเขาไหม
สำหรับเรื่องของการจ่ายเงินเยียวยาจะมีอยู่ด้วยกัน
ได้กระเตะ
สอง รูปแบบนะคะ
เหรอ
ก็คือโอนผ่านบัญชี
บ้านโน้นได้ไหม
ได้ที่จะในสองคนสามคนอีซอยก็ได้คนละสอง
ธนาคารซึ่งจะเริ่มโอนจ่ายเข้าบัญชีตั้งแต่ ตีสองคืนนี้
เหรอ
ส่วนผู้ที่เคยรับการจ่ายเงินแบบเงินสด
เหรอ
ผ่านหน่วยงานท้องถิ่นแต่ละพื้นที่ก็จะได้รับเงินภายใน
เข้าบัญชีสี่สอง
หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นี้ค่ะ เบื้องต้นนะคะจะสามารถจ่ายเงินให้กับ
ดีเท่าไหร่
เมียเลยเยียวยาจะกินอะไรกันไป
กลุ่มเปราะบางครบทุกคนภายในสิ้นเดือนนี้
จนก็ได้เยียวยา
โดยขณะนี้อยู่ระหว่างจัดทำช่องทางตรวจสอบสิทธิ
ทำไมไม่ให้พวกเราบ้างวะเนี่ย
แต่หากว่าใครมีข้อสงสัยสามารถสอบถามได้ที่
ไม่ได้เลยมันไม่ได้
ไม่ใช่น่าจะให้บ้าง
สายด่วนศูนย์ช่วยเหลือสังคมหนึ่งสามศูนย์ศูนย์ค่ะ
ไม่ให้พูดประกันสังคมน่ะ
มาต่อกันที่กรณีของนายหน้าแรงงานเถื่อนนะครับที่ฉวยโอกาส
พอยัง เก็บ
เออ
ช่วงโควิด สิบเก้า
ใส่ลงมาพอยัง
หลอกลวงแรงงานไทยที่ตกงานครับว่าสามารถส่งไปทำงานในต่างประเทศได้นะครับ
อีกนิดนึง
ซึ่งก็มีแรงงานหลงเชื่อถูกหลอกเป็นจำนวนมากนะคะ มูลค่าความเสียหายกว่าสิบหก
เข้าไปทุกเดินเล่นทุกนี้
ล้านบาทค่ะ โดยผลจากการระบาดของโควิดสิบเก้า
เดี๋ยวไล่ทุกนี้
ส่งผลให้สถานประกอบการหลายแห่งต้องปิดตัวลง
กินเลยมันจะหุงไว้หมอน
มีแรงงานตกงานจำนวนมากส่งผลให้มีกลุ่มนายหน้าครับอาศัยความเดือดร้อน
นี่นาทีแล้ว
หลอกลวงแรงงานไทยว่าสามารถส่งไปทำงานในต่างประเทศได้
เจ็ด
โดยใช้สื่อสังคมออนไลน์นี่แหละครับในการโฆษณาจัดหางาน ชักชวนให้มีการจ่าย
ตามเยอะ
อันนี้ปลาดุก
เงินค่าดำเนินการที่สูงเกินจริง
เท่านั้นแหละ
ปลาดุกต้มมะปลาร้า
และอ้างว่าสามารถพาไปทำงาน
เสียดายวันนี้ไม่มีเป็นถุง
ในหน่วยงานของรัฐหรือเป็นบริษัทจัดหางานที่ได้รับอนุญาตถูกต้องตามกฎหมาย
นั่นแหละเนาะ
พออิ่มไหมล่ะพริกดิบ
ส่วนใหญ่เนี่ยจะหลอกว่าสามารถ
หมด
พอ
พาไปทำงาน
พอแล้วย่า
ในออสเตรเลีย
เดี๋ยวเช้าตำใหม่
อิ่มแล้ว
ญี่ปุ่น เกาหลีใต้
กลับพวกนี้แล้ววะ
นิวซีแลนด์ แล้วก็กาตาร์ได้ครับล่าสุดนะคะ
นี่พรุ่งนี้ไป
นายสุชาติพลับชัยวิเศษ
ไอ้นั่นก่อน
ไปกรมที่ไปจังหวัดนะ
กุลอธิบดีกรมการจัดหางาน ได้ให้เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบแล้วก็ดำเนินคดีกับนายหน้าที่ทำผิดกฎหมายอย่างจริงจัง
หน้าวัดรางวัดเรียบร้อยแล้ว ไปโอน
โดยจากการตรวจสอบข้อมูลกับกองทะเบียนจัดหางานกลางและคุ้มครองคนหางาน
จ้ะ ถ้าพรุ่งนี้ถ้าพรุ่งนี้เสร็จตุ๊กก็ขึ้นกรุงเทพเลยกลับกรุงเทพเลยลางานเขาวันเดียวไง
พบว่ามีแรงงานร้องทุกข์เข้ามาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน
แต่ถ้าพรุ่งนี้ไม่เสร็จก็ต้อง
สูญเงินรวมกว่าสิบหกล้านบาทค่ะ
มันก็เสร็จแล้ววะเนี่ยทำไม้ไว้หมดแล้วได้แต่
ขณะนี้ดำเนินคดีกับนายหน้าที่หลอกลวงไปแล้ว
ไป
รับ
สอง
นี่ยัง
โฉนดอย่างเดียว
ร้อยเก้าสิบเอ็ดรายตามพรบจัดหางานและคุ้มครองคนหา
จะไป นั่นแหละไปแยกโฉนดนั่นแหละ
อ่า
งาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ค่ะซึ่งทางกรมการจัดหางานยังเน้นย้ำไปถึงการไปทำงานในต่างประเทศอย่างถูก
เขาแยกให้เรียบร้อยแล้วมึงก็ไปรับอย่างเดียวเท่านี้
แยกเป็นชื่อตะจิ้นอยู่เนี่ย
กฎหมายนั้น มีห้า วิธีครับ ทั้งเป็นบริษัทจัดหางานจัดส่งไป
ก็ที่นี่ก็ชื่อมึงไม่ใช่นี่
กรมการจัดหางานเป็นผู้จัดส่งไปหรือแรงงานเดินทางไป
ยังไม่ได้เป็นชื่อตุ๊กเลยตุ๊กเนี่ยจะไปทำพรุ่งนี้นี่ไง
เออ
ทำงานด้วยตัวเอง
วันนั้นที่ไปเขายังไม่ได้แยกไง
แล้วก็มีกรณีของนายจ้างในประเทศไทยพาลูกจ้างไทยไปทำงาน
อีกชื่อหนึ่งก็เป็นชื่อของตาจิ้นเขาไปเอาลงชื่อเขาจนเอาแขกเขาบอกทำไมไม่ลงชื่อเรา
และนายจ้างในประเทศส่งลูกจ้างไทยไปฝึกงาน ซึ่งถ้าเกิดไปอย่างถูกกฎหมายเนี่ยก็จะ
อ้าว
ขึ้นหมดทุกวัน
ได้รับค่าตอบแทนที่เหมาะสม
ไม่งั้นล่ะ
มีคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่การทำงานที่ดี
นี่นี่ไปแยกได้ไหมล่ะ
จะให้เขาโอนมาเลยพรุ่งนี้
และไม่ถูกเอารัดเอาเปรียบ ซึ่งก็จะได้รับการดูแลคุ้มครองตามกฎหมายนะครับ
เอาไปตุ๊กกินผักคำใหญ่ๆค่ะ
อืม
นี่มวนผักแคมวนผักแค
ทั่วไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนองในหลาย
เรียบร้อยแล้ว
นี่มวนผักแคยัง
พื้นที่นะคะโดยในภาคอีสานจะมีการกระจายของฝนเพิ่มมากขึ้นติดตามรายละเอียดในฝนฟ้าอากาศกันค่ะ
หมดแล้ว กินไหมล่ะ กินไหมกินไหม
ถ้วยแบ่ง
เนี่ยผักแคนอ่ะของอร่อย
ถ้วยแบ่งหน่อย
กวาดกวาดกวาด
กินมาบุ๋มมาที่หลังมันหมดแล้ว
แน่นอน
โอ้ฉันไม่รู้แกฉันลืมแกะไปวันนี้เลยลวกหน่อยเดียว
ผักหมดแล้ว
ผักแคอย่างมาก
ที่จริงก็ไม่
ก็พอทั่วเนี่ยยังไม่พอเนี่ย
ปัจจัยที่หลัง
ทุกนี้ก็ไปเลยไหม
เดี๋ยวคำหนึ่งคำหนึ่ง
ไปเลยนี่เสร็จแล้วก็
กำลังลดพัก
มารีบๆเถอะเนาะ
<laughs> ลาพักร้อนมาวันเดียว
อืม
พี่ตุ๊กไอ้ไหมพริกมีนะ
พอแล้วอิ่มแล้ว
อีตอน อีตอนนั่นก็ไม่ได้มานี่ไม่มีกระตังยาบอย่างเดียวเนี่ยอีน้ากระเบื้องหน้าบ้านพี่ตุ๊กพี่ตุ๊กปูเองเห็นนะปูว่าจะจ้างเขา อืม
ตอนนั้นแกมา
ฝีมือแล้ว
ไม่
ทำ
ปูแบบมั่วๆไง
กูแบบม่วง ไอ้มั่งไปดิไอ้มั่งไปทำเองนะตอนนี้
เสมอลึกเลยเด็ อืม
ดูอย่างว่าเรา
บ้านนั้นมากเลยสวยเห็นแล้ว
ไปดูยัง
ก็ดูในเฟซไง
โอ้
แกก็ดูตัวจริงเนี่ยแกมาจะถึงบ้านละ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยดู
อืม
จะไปวัดชวนไปวัด
ไปพรุ่งนี้ดูตอนไหนล่ะ
อิ่มแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะเพื่อนๆอิ่มแล้วค่ะ
จะไปวัดไปพี่ตุ๊ก
สวัสดีนะคะเพื่อนๆ